สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับแอดมินก็จะนำวงจรควบคุมความเร็ว DC มอเตอร์มาเล่าสู่กันฟังนะครับ ซึ่งวงจรควบคุม DC มอเตอร์วงจรนี้นะครับ ก็เป็นวงจรที่ ค่อนข้างจะแปลกจากวงจรอื่นๆ ซึ่งองค์ประกอบของวงจรนะครับ ก็จะมีเพียงแค่ไดโอดที่นำมาต่อเป็นวงจรบิด 4 ชุด แล้วก็มี selector switch ตัวหนึ่ง แล้วก็มีแหล่งจ่าย 12 โวลต์นะครับ ส่วน DC motor ก็จะเป็น DC motor ขนาดเล็กที่มีการควบคุมเฉพาะวงจร armature ส่วนวงจรฟิวส์นะครับก็ไม่ได้พูดถึง ซึ่งก็น่าจะเป็น DC motor ชนิดที่เป็นแม่เหล็กถาวรนะครับ หรือไม่ก็ชนิดที่มีการควบคุมเฉพาะวงจร armature ส่วนวงจรฟิวส์ไม่มีการควบคุมนะครับ กระแสฟิวส์คงที่สำหรับโครงสร้างของวงจรนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็มี selector switch ตัวหนึ่งซึ่ง selector switch ตัวนี้ก็จะทำหน้าที่ในลักษณะที่เรียกว่า make before break ก็หมายความว่าทุกครั้งที่มีการเปลี่ยนตำแหน่ง ก็จะทำการต่อวงจร ไปยังตำแหน่งถัดไปก่อนนะครับ ก่อนที่จะทำการเปิดวงจรในตำแหน่งที่ผ่านมา ส่วนอุปกรณ์ที่ใช้นะครับ ก็จะเป็นไดโอดทั้งหมดที่นำมาต่อเป็นวงจรบิด ซึ่งก็จะประกอบไปด้วยทั้งหมด 4 ชุดด้วยกันสำหรับหน้าที่ของวงจรบิดตรงนี้นะครับ ก็เอามาทำหน้าที่เป็นตัว drop แรงดันนะครับ เนื่องจากว่าไดโอดแต่ละตัวเนี่ยเมื่อได้รับการ forward bias ก็จะมีแรงดันตกคร่อมประมาณ 0.7 โวลต์ เพราะฉะนั้นเมื่อนำไดโอด 2 ตัวมาต่ออนุกรมกัน แรงดันที่ตกคร่อมที่วงจรบิดแต่ละชุดก็ประมาณ 1.4 โวลต์นะครับ 0.7 บวก 0.7 ก็ประมาณ 1.4 โวลต์ แล้วหลังจากนั้นถ้าเอามาต่ออนุกรมกับวงจรบิดอีกวงจรหนึ่งนะครับ แรงดันก็จะเป็น 2.8 นะครับ 1.4 บวก 1.4 ก็จะเป็น 2.8 นะครับ ก็คือว่าถ้า มีการใช้วงจรบิด 2 วงจรต่ออนุกรมกัน แรงดันที่ตกคร่อมก็ประมาณ 2.8 ถัดไปถ้ามีเพิ่มมาอีก 1 วงจรนะครับ ก็บวกเพิ่มไปอีก 1.4 โวลต์ และเพิ่มมาอีก 1 ก็เป็นอีก 1.4 โวลต์นะครับ เพราะฉะนั้น 4 ชุดรวมกันนะครับ แรงดันที่จะตกคร่อมไดโอดก็ประมาณ 5.6 โวลต์ โอเคครับ ต่อไปก็มาดูการทำงานของวงจรนะครับ ซึ่งแอดมินก็จะ simulate ให้ดูสำหรับองค์ประกอบของวงจรนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยแหล่งจ่ายตรงนี้นะครับ ซึ่งเป็นแหล่งจ่ายไฟ DC 12 โวลต์นะครับ ตรงนี้ก็เป็น DC motor ส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นสวิตช์นะครับ ซึ่งมีทั้งหมด 5 step ด้วยกัน แล้วก็ตรงนี้นะครับก็จะเป็นส่วนของวงจรปิดนะครับ ซึ่งก็จะประกอบไปด้วยวงจรบิด 4 วงจรด้วยกัน เพราะฉะนั้นการทำงานนะครับก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ก็คือว่าถ้าเราบิด selector switch มาที่ตำแหน่งนี้นะครับ ก็จะเห็นว่า แรงดันที่จ่ายให้กับมอเตอร์ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นแรงดันจากแหล่งจ่ายตรงๆนะครับ ก็คือ 12 โวลต์นะครับ DC มอเตอร์ก็จะหมุนด้วยความเร็วที่ สูงสุดนะครับ ซึ่งตรงนี้เราสามารถที่จะลดโหลดได้นะครับ ลดโหลดลงเหลือสัก 30% นะครับ เราก็จะเห็นความเร็วของมอเตอร์วิ่งเร็วขึ้นนะครับ 300 630 RPM ครับ จากนั้นนะครับถ้าแอดมิน เปลี่ยนมาตำแหน่งนี้นะครับ บิดสวิตช์มาตำแหน่งนี้นะครับ ก็จะเห็นว่าเส้นทางของกระแสก็จะไหลมาตามเส้นทางนี้ครับ แล้วก็ มาจ่ายให้กับมอเตอร์ ตามเส้นทางนี้นะครับ ซึ่งณขณะนี้นะครับ แรงดันจากแหล่งจ่ายก็จะถูกลดลง 1.4 โวลต์นะครับ ก็คือ 0.7 บวก 0.7 นะครับ คือแรงดันที่ตกคร่อมไดโอด 2 ตัวรวมกันก็ 1.4 โวลต์ จากนั้นนะครับ ถ้าแอดมินเปลี่ยนมาที่ step นี้นะครับ แรงดันที่จ่ายให้กับมอเตอร์นะครับ ก็จะลดลงตามสัดส่วนของแรงดันที่ตกคร่อมกับ ตกคร่อมที่ไดโอดตรงนี้นะครับ และถ้าเปลี่ยนมาตำแหน่งนี้นะครับ แล้วก็ทำการเปิดตัวนี้นะครับ แรงดันก็จะลดลงตามส่วนอีกเช่นเคย ก็จะเหลือตอนนี้ ความเร็วของมอเตอร์ก็จะเหลือ 339 RPM และถ้าแอดมินเปิดตัวนี้นะครับ แล้วก็ต่อวงจรสวิตช์ตัวนี้นะครับ ก็จะเห็นว่าแรงดันที่มาจ่ายให้กับมอเตอร์นะครับ ก็จะเหลือน้อยสุดนะครับ ความเร็วของมอเตอร์ก็จะวิ่งต่ำสุด ซึ่งในวงจรในที่นี้นะครับ เขาก็จะแสดงระดับ voltage ให้ดูนะครับ ก็คือถ้า บิดมาที่ตำแหน่งนี้นะครับ แรงดันที่จ่ายให้กับ มอเตอร์ก็จะเหลือ 6.8 โวลต์กว่าๆนะครับ แต่ถ้าตำแหน่งนี้นะครับก็จะเป็น 18.12 โวลต์นะครับ ถ้าเป็นตำแหน่งนี้ก็จะเป็น 9.42 โวลต์ และถ้าเป็นตำแหน่งนี้ก็จะเป็น 10.7 แต่ถ้าเป็นตำแหน่งนี้นะครับ แรงดันก็เกือบจะเท่าๆกับแหล่งจ่ายนะครับ มอเตอร์ก็จะวิ่งเร็วสุด ทีนี้มาดูในส่วนของกราฟ ซึ่งแอดมินจะทำการเปรียบเทียบให้ดูระหว่างแรงดันที่จ่ายออกจากแหล่งจ่าย ซึ่งเป็นสีเขียว กับแรงดันที่ตกคร่อมที่มอเตอร์นะครับ หรือจ่ายให้กับมอเตอร์ ต่อไปก็จะเป็นส่วนของกราฟนะครับ ซึ่งแอดมินจะทำการเปรียบเทียบแรงดันที่แหล่งจ่ายกับแรงดันที่ตกคร่อมมอเตอร์ให้ดูนะครับ ว่าแต่ละ step มีความแตกต่างกันอย่างไร เริ่มต้นนะครับแอดมินก็ บิดสวิตช์มาที่ step นี้ก่อนนะครับ ซึ่งเราก็จะเห็นว่าณตรงนี้นะครับ แรงดันที่แหล่งจ่ายกับแรงดันที่จ่ายให้กับมอเตอร์เท่ากันนะครับ จากนั้นแอดมินเปลี่ยนมาที่ step นี้แล้วก็เปิดตรงนี้นะครับ ก็จะเห็นว่าแรงดันลดลงตามส่วน มาที่ step นี้แล้วก็เปิดตรงนี้ครับ มาที่ step นี้แล้วก็เปิดตรงนี้ มาที่ step นี้แล้วก็ เปิดตรงนี้นะครับ ซึ่งเราก็จะเห็นว่าเส้นสีส้มนะครับ ที่เส้นสีส้มเราก็จะเห็นว่าแรงดันจะลดหลั่นลงตาม step ลดหลั่นตาม แรงดันที่ตกคร่อมไดโอดหรือตกคร่อมวงจรบิดในแต่ละ step สำหรับ speed ของมอเตอร์ก็เช่นกันนะครับ ก็จะเปลี่ยนแปลงไปตาม แรงดันที่ลดลง โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านที่สนใจนะครับสำหรับคลิปนี้แอดมินก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ